ในคืนหนึ่งที่สายฟ้าแลบวาบทั่วท้องฟ้า rayong ชาวบ้านได้ยินเสียงฟ้าผ่าลั่นกึกก้อง จนสั่นสะเทือนไปทั้งหมู่บ้าน พอรุ่งเช้าขึ้นมา พวกเขาพบว่าควายตัวหนึ่งล้มตายคาทุ่งนา แต่สิ่งที่น่าพิศวงกว่านั้น คือคู่เขาควายของมันกลายเป็นสีดำสนิท เหมือนถูกเผาด้วยไฟจากสวรรค์ หลวงพ่ออ่ำ วัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมลึกลับทรงทราบทันทีว่า นี่คือ เขาควายฟ้าผ่า วัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่ง ท่านจึงนำเขาคู่นั้นมาแกะสลักด้วยมือของท่านเอง แต่ไม่ได้แกะเป็นรูปพระ ไม่ได้แกะเป็นรูปเสือ ท่านแกะเป็นรูปแพะ สัตว์ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่ในโลกแห่งวิชาอาคม แพะกลับเป็นสัตว์ที่มีพลังลี้ลับที่สุดชนิดหนึ่ง ทำไมต้องเป็นแพะ ทำไมไม่ใช่สิงโตหรือครุฑ และทำไมเครื่องรางชิ้นนี้ถึงมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องรับบาปและเมตตามหาเสน่ห์จนคนแย่งกันบูชา คืนนี้เรามาไขความลับของแพะกัน
ก่อนที่จะพูดถึงหลวงพ่ออ่ำ เราต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าทำไมแพะถึงมีความหมายพิเศษในโลกแห่งความเชื่อ ในวัฒนธรรมหลายแห่งทั่วโลก แพะคือสัตว์ที่ถูกใช้ในพิธีกรรมบูชายัญ โดยเฉพาะในตำนานโบราณของตะวันออกกลาง มีพิธีกรรมที่เรียกว่า scapegoat หรือแพะรับบาป ซึ่งเป็นพิธีที่ปุโรหิตจะถ่ายโอนบาปทั้งหมดของชุมชนไปยังแพะตัวหนึ่ง แล้วปล่อยมันไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้มันพาบาปเหล่านั้นหายไปพร้อมกับตัวมัน แนวคิดนี้แม้จะมาจากต่างแดน แต่กลับสอดคล้องกับหลักพุทธศาสนาเรื่องกรรมได้อย่างน่าสนใจ พระพุทธศาสนาสอนว่า กรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไว้จะตามมาหาเราเสมอ แต่ก็มีวิธีการบรรเทาหรือผ่อนคลายผลกรรมได้ ด้วยการทำบุญ สร้างกุศล และการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แพะในฐานะสัตว์ที่ยอมรับภาระของผู้อื่น จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการรับเคราะห์หรือรับกรรมแทนเจ้าของ นี่คือที่มาของความเชื่อเรื่องแพะรับบาปในวงการเครื่องรางของไทย แต่แพะไม่ได้มีแค่ด้านมืด ธรรมชาติของแพะตัวผู้นั้นมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือความเป็นจ่าฝูง แพะตัวผู้หนึ่งตัวสามารถคุมแพะตัวเมียได้หลายสิบตัว มันมีพลัง มีเสน่ห์ เป็นที่เกรงขามของฝูง และเป็นที่ต้องการของตัวเมียทั้งหมด จากธรรมชาติสองด้านนี้เองทำให้แพะกลายเป็นสัตว์มงคลที่มีพลังสองด้าน 1. คือการป้องกันโดยรับเคราะห์กรรมแทนเจ้าของ และ 2. คือการดึงดูด โดยใช้เสน่ห์มหานิยมทำให้ผู้คนมารัก มาหลง มาล้อม เมื่อหลวงพ่ออ่ำ พระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมสูง ทรงเห็นความลึกลับนี้ ท่านจึงเลือกที่จะแกะสลักเขาควายฟ้าผ่าเป็นรูปแพะ ไม่ใช่สิ่งอื่น
หลวงพ่ออ่ำหรือพระครูวิมลสุตาภรณ์เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัด rayong ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นช่วงที่วิชาอาคมและการสร้างเครื่องรางยังคงรุ่งเรืองในแผ่นดินสยาม ตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ท่านก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการศึกษาพระธรรมวินัยและวิชาอาคมไปพร้อมกัน ท่านเดินทางไปศึกษากับพระเกจิอาจารย์หลายรูป ทั้งในภาคตะวันออกและภาคอีสาน เรียนรู้วิชาโบราณทั้งการสวดมนต์ การเขียนยันต์ การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง และการอ่านลางต่างๆ เมื่อท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดหนองกระบอกจังหวัด rayong ท่านได้นำความรู้ทั้งหมดมาพัฒนา และสร้างสรรค์เครื่องรางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ สิ่งที่ทำให้หลวงพ่ออ่ำโดดเด่นจากพระเกจิอาจารย์ท่านอื่น คือท่านไม่ได้สร้างเครื่องรางแบบสำเร็จรูป หรือใช้วัสดุที่หาง่าย แต่ท่านเลือกใช้ เขาควายฟ้าผ่าเท่านั้น เขาควายฟ้าผ่า คือเขาของควายที่ถูกฟ้าผ่าตาย ซึ่งหาได้ยากมาก เพราะควายต้องอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม อยู่ในทุ่งโล่งกลางพายุฟ้าคะนอง และฟ้าต้องโดนเขาพอดี ไม่ใช่ตัว ทำให้ควายตายแต่คู่เขายังคงอยู่ครบ ชาวบ้านในสมัยนั้นเชื่อว่า เขาควายฟ้าผ่ามีพลังพิเศษ เพราะมันได้รับพลังจากสวรรค์ ฟ้าผ่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันคือการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลจากท้องฟ้าสู่พื้นดิน และเมื่อสายฟ้าโดนเขาควาย พลังนั้นจะถูกกักเก็บไว้ในเนื้อเขา ทำให้มันกลายเป็นวัตถุมงคลที่มีพลังสูงสุด หลวงพ่ออ่ำไม่ยอมรับเขาควายธรรมดา ท่านจะรอให้ชาวบ้านนำเขาควายฟ้าผ่ามาถวาย และจะตรวจสอบอย่างละเอียดว่า เขาคู่นั้นเป็นของแท้หรือไม่ บางครั้งชาวบ้านพยายามนำเขาควายที่ตายด้วยสาเหตุอื่นมาหลอก แต่หลวงพ่ออ่ำจะรู้ทันที เพราะเขาควายฟ้าผ่าจะมีลักษณะเฉพาะ เช่น มีรอยไหม้ สีดำสนิท และเนื้อเขาจะแข็งกว่าปกติ เมื่อได้เขาควายฟ้าผ่ามาแล้ว ท่านจะนำมาล้างชำระด้วยน้ำมนต์แล้วเก็บรักษาไว้ในกุฏิของท่าน ท่านจะไม่รีบแกะทันที แต่จะรอจนกว่าจะรู้สึกว่าถึงเวลา บางครั้งท่านเก็บเขาไว้นานเป็นปี เพื่อให้พลังในเขานั้นสงบ และพร้อมจะถูกแปรสภาพ
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หลวงพ่ออ่ำจะนั่งปฏิบัติธรรม สวดมนต์ แล้วจึงค่อยๆ แกะสลักเขาควายด้วยมือของท่านเอง ท่านไม่ใช้เครื่องมือสมัยใหม่ แต่ใช้มีดแกะสลักโบราณ ทำอย่างช้าๆ อย่างมีสติ ทุกเส้นทุกลายที่แกะลงไป ท่านจะสวดมนต์และรักษาจิตให้สงบตลอดเวลา ในขณะที่พระเกจิอาจารย์ท่านอื่น มักจะแกะเป็นรูปพระพุทธรูป เป็นรูปเสือ เป็นรูปนาค หลวงพ่ออ่ำกลับเลือกแกะเป็นรูปแพะ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แพะหลวงพ่ออ่ำกลายเป็นตำนาน คนที่ได้แพะจากหลวงพ่ออ่ำมักจะได้มาด้วยความยากลำบาก บางคนต้องรอนานหลายปี บางคนต้องทำบุญสร้างกุศลมากมาย บางคนต้องมีบุญญาบารมีพอ ถึงจะได้รับพรจากท่าน และเมื่อใดที่หลวงพ่ออ่ำมอบแพะให้กับใคร ท่านจะบอกกับคนนั้นเสมอว่า แพะตัวนี้จะช่วยรับเคราะห์ให้เจ้า และจะทำให้เจ้าเป็นที่รักของผู้คน แต่เจ้าต้องรักษาจิตใจให้ดี ทำความดี สร้างบุญกุศล แพะจะอยู่เคียงข้างเจ้า แต่ถ้าเจ้าทำชั่ว แพะจะไม่อยู่
ตำนานแรกของแพะหลวงพ่ออ่ำที่ทำให้คนรู้จักเรื่องแพะรับบาปนั้น เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งในจังหวัด rayong ชายคนนี้เป็นพ่อค้าขายของชำ มีชีวิตธรรมดาสามัญ แต่ชีวิตของเขาเริ่มพลิกผัน เมื่อเขาได้รับแพะจากหลวงพ่ออ่ำหลังจากที่ไปทำบุญและขอพรจากท่าน ในช่วงแรก ชายคนนี้ยังไม่เชื่อมากนัก เขาแค่นำแพะมาบูชาไว้ที่ร้าน และพกติดตัวไปบ้างไม่ไปบ้าง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดกาล วันหนึ่ง เขาขับรถไปส่งของที่จังหวัดใกล้เคียง ระหว่างทางกลับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม พายุฝนตกหนัก ถนนลื่นไถล เขาขับรถเร็วเกินไป และทันใดนั้น รถก็พุ่งไปชนต้นไม้ริมทาง เสียงดังสนั่น กระจกแตกกระจาย รถพังยับ แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองไม่ได้บาดเจ็บแม้แต่น้อย ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เขารู้สึกงงงวย เพราะอุบัติเหตุครั้งนี้รุนแรงมาก รถพังจนเกือบไม่เหลือรูปทรง แต่เขากลับไม่เป็นอะไรเลย
เมื่อเขาไต่ออกมาจากรถ เขานึกขึ้นได้ว่าตัวเองพกแพะหลวงพ่ออ่ำติดตัวมาด้วย เขารีบค้นหา และพบว่าแพะตัวนั้นแตกเป็นสองท่อน ชายคนนี้น้ำตาไหล เขาเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แพะตัวนั้นรับอุบัติเหตุแทนเขา รับความตายแทนเขา เขารีบหยิบชิ้นส่วนแพะทั้งสองชิ้นขึ้นมา กอดไว้แน่น และสาบานในใจว่าจะไม่ลืมบุญคุณของแพะและหลวงพ่ออ่ำเป็นอันขาด เขากลับไปหาหลวงพ่ออ่ำทันที เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง หลวงพ่ออ่ำยิ้มอย่างสงบ และบอกว่า นี่คือหน้าที่ของแพะ มันยอมรับกรรมแทนเจ้า แต่เจ้าต้องจำไว้ว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ เจ้าต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ทำดี ทำบุญ สร้างกุศล อย่าให้กรรมเดิมกลับมาหาอีก ชายคนนี้น้อมรับคำสอน เขานำชิ้นส่วนแพะทั้งสองชิ้นไปห่อด้วยผ้าขาว เก็บไว้ในที่สักการะบูชา และทำบุญทุกวัน ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เขากลายเป็นคนที่ใจบุญมากขึ้น ช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น และไม่เคยลืมบุญคุณของแพะที่ยอมสละชีวิตแทนเขา
เรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว คนในละแวกนั้นต่างตื่นตะลึง พากันมาขอแพะจากหลวงพ่ออ่ำกันเป็นจำนวนมาก แต่หลวงพ่ออ่ำไม่ได้มอบแพะให้ใครง่ายๆ ท่านจะมองดูจิตใจของคนนั้นก่อน ถ้าคนนั้นมีจิตใจดี ทำบุญ มีศีลธรรม ท่านจึงจะพิจารณา นอกจากเรื่องราวของชายคนนี้แล้ว ยังมีตำนานอื่นๆ อีกมากมาย เกี่ยวกับแพะรับบาป มีเรื่องเล่าของชาวประมงคนหนึ่งที่ออกเรือไปกลางทะเล เจอพายุใหญ่ คลื่นสูงเป็นเทือกเขา เรือเล็กๆ ของเขาถูกซัดไปมา เขาคิดว่าตัวเองคงไม่รอด แต่ในขณะวิกฤต เขานึกถึงแพะหลวงพ่ออ่ำที่เขาพกติดตัว เขาหยิบแพะออกมา กอดไว้แน่น สวดมนต์ และภาวนาขอให้รอดพ้น ไม่นานนัก คลื่นเริ่มสงบลง พายุเริ่มผ่านไป เรือของเขาแม้จะเสียหายบ้าง แต่ยังลอยอยู่ และพาเขากลับสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย เมื่อเขาดูแพะอีกครั้ง เขาพบว่ามีรอยแตกเล็กๆ บนตัวแพะ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน
หรือเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกคนไม่ดีพยายามทำร้าย เธอหนีวิ่งเข้าป่า คนร้ายตามมาทัน เธอตกอยู่ในอันตราย แต่ทันใดนั้นมีเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นจากไม่มีที่ไหนเลย คนร้ายตกใจวิ่งหนีไป เธอรอดพ้น และเมื่อเธอกลับไปดูแพะที่เธอพกติดตัว เธอพบว่าแพะมีรอยขีดข่วนราวกับโดนตะปบ เรื่องราวเหล่านี้บางเรื่องอาจฟังดูเหนือจริง บางเรื่องอาจเป็นความบังเอิญ แต่สำหรับคนที่เชื่อ สำหรับคนที่มีศรัทธา มันคือหลักฐานที่ชัดเจนว่า แพะหลวงพ่ออ่ำมีพลังจริง มันคอยปกป้อง คอยรับเคราะห์ คอยเป็นโล่กำบังให้กับเจ้าของ แต่สิ่งที่หลวงพ่ออ่ำเตือนเสมอคือ แพะไม่ได้ทำให้เจ้าเป็นอมตะ มันไม่ได้ทำให้เจ้าปลอดภัยตลอดไป มันแค่ช่วยบรรเทาเคราะห์กรรม บางครั้งมันอาจรับเคราะห์ให้ครั้งหนึ่ง บางครั้งหลายครั้ง ขึ้นอยู่กับกรรมของเจ้าเอง ถ้าเจ้าทำดีทำบุญ แพะจะคอยช่วยเหลือเจ้า แต่ถ้าเจ้าทำชั่วทำบาป กรรมมากเกินไป แพะก็ไม่สามารถรับได้หมด นี่คือปรัชญาเบื้องหลังแพะรับบาป มันไม่ใช่เครื่องรางป้องกันทุกอย่าง แต่เป็นผู้ช่วยในยามคับขัน ที่คอยแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าของ แต่ในที่สุดแล้ว การดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรม การทำบุญ การสร้างกุศล ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
แต่แพะหลวงพ่ออ่ำไม่ได้มีแค่พลังด้านการรับบาป อีกด้านหนึ่งที่ทำให้แพะโด่งดังไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์ ธรรมชาติของแพะตัวผู้คือความเป็นจ่าฝูง ตัวผู้หนึ่งตัวสามารถคุมตัวเมียได้หลายสิบตัว มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องร่างกาย แต่เป็นเรื่องของพลัง ของเสน่ห์ ของความเป็นผู้นำที่ทำให้ฝูงยอมรับและติดตาม ในวิชาอาคม เสน่ห์ของสัตว์แต่ละชนิดมีความหมายต่างกัน เสือมีเสน่ห์แบบดุดัน น่าเกรงขาม งูมีเสน่ห์แบบลึกลับ หลอกล่อ แต่แพะมีเสน่ห์แบบมั่นคง อบอุ่น น่าเชื่อถือ และดึงดูด โดยไม่ต้องอาศัยความรุนแรง เมื่อหลวงพ่ออ่ำแกะสลักแพะ ท่านไม่ได้แค่แกะรูปร่าง แต่ท่านยังฝังวิชาเมตตามหานิยมลงไปในตัวแพะด้วย โดยใช้มนต์โบราณที่ท่านศึกษามาจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ผสมผสานกับปัญญาและประสบการณ์ของท่านเอง คนที่บูชาแพะหลวงพ่ออ่ำมักจะรู้สึกได้ว่าชีวิตของตนเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คน มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เคยเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่ค่อยมีคนสนใจ เขารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ เขาได้ยินเรื่องของแพะหลวงพ่ออ่ำจึงไปขอพรจากท่าน หลวงพ่ออ่ำมองเขาด้วยสายตาเมตตา และมอบแพะให้เขาชิ้นหนึ่ง พร้อมกับคำแนะนำว่า เจ้าไม่ได้ขาดเสน่ห์แต่เจ้าขาดความมั่นใจ แพะจะช่วยเจ้า แต่เจ้าต้องเปิดใจ กล้าที่จะเข้าหาคน กล้าที่จะยิ้ม กล้าที่จะพูด ชายหนุ่มคนนี้นำแพะกลับไป บูชาทุกวัน สวดมนต์บูชาแพะด้วยความศรัทธา และค่อยๆ ฝึกฝนตัวเองตามคำแนะนำของหลวงพ่ออ่ำ ในช่วงแรกไม่มีอะไรเปลี่ยน เขายังคงเป็นคนเงียบๆคนเดิม แต่เขาไม่ท้อแท้ เขาเชื่อในพลังของแพะ และเชื่อในตัวเอง ทีละนิด เขาเริ่มยิ้มกับคนที่เจอ เริ่มทักทายเพื่อนร่วมงาน เริ่มเข้าร่วมกิจกรรม และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คนเริ่มตอบรับเขา เริ่มยิ้มกลับ เริ่มชวนพูดคุย เริ่มชวนไปเที่ยวด้วย
ภายในไม่กี่เดือนชีวิตของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากคนที่โดดเดี่ยว กลายเป็นคนที่มีเพื่อนมากมาย มีคนชอบ มีคนเข้าหา และที่สำคัญ เขาพบรักแท้ มีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต คนที่มองเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรัก เขาเชื่อว่านี่คือพลังของแพะ แต่หลวงพ่ออ่ำเคยบอกเขาไว้ว่า แพะไม่ได้เปลี่ยนเจ้า แพะแค่เปิดประตูให้เจ้า ที่เหลือเจ้าต้องเดินเข้าไปเอง หรือเรื่องของพ่อค้าคนหนึ่งที่ทำธุรกิจขายของ แต่ไม่ค่อยมีลูกค้า คนที่เข้ามาในร้านมักจะดูแล้วออกไป ไม่ค่อยซื้อ เขารู้สึกท้อแท้ ไม่รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะดึงดูดลูกค้า เขาไปขอพรจากหลวงพ่ออ่ำและได้รับแพะมา หลังจากนำแพะมาบูชาไว้ในร้าน สิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ลูกค้าเริ่มเข้ามามากขึ้น คนที่เคยผ่านไปผ่านมา เริ่มหยุดเข้ามาดู และที่สำคัญ พวกเขาไม่ได้แค่ดู แต่ยังซื้อด้วย
พ่อค้าคนนี้สังเกตว่า บรรยากาศในร้านเปลี่ยนไป
มันดูอบอุ่นขึ้น เป็นกันเองขึ้น ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่จะเข้ามา รู้สึกอยากซื้อของ รู้สึกไว้วางใจในตัวเขา นี่คือพลังของเมตตามหาเสน่ห์ มันไม่ได้ทำให้คนอื่นเสน่หาแบบบังคับ แต่มันสร้างบรรยากาศ สร้างความรู้สึกที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ อยากคุย อยากอยู่ใกล้ หลวงพ่ออ่ำเคยอธิบายว่า เมตตามหาเสน่ห์ไม่ใช่การหลอกล่อ ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการเปิดหัวใจของเจ้าให้กว้างขึ้น เมื่อเจ้าเปิดหัวใจ คนอื่นก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นนั้น และเข้ามาหาเจ้า แต่หลวงพ่ออ่ำก็เตือนไว้เสมอว่า ถ้าเจ้าใช้เสน่ห์นี้ในทางที่ผิด เช่น หลอกลวงผู้หญิง ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ล่อลวงคนให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี พลังของแพะจะกลับมาทำร้ายเจ้าเอง ดังนั้น แพะหลวงพ่ออ่ำจึงไม่ใช่เครื่องรางเจ้าชู้ที่จะทำให้คนมีคู่มากมาย หรือทำให้ใครก็ได้หลงรัก แต่เป็นเครื่องช่วยเปิดเสน่ห์ที่มีอยู่แล้วภายในให้กับเจ้าของ และช่วยให้เจ้าของมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือลูกค้า
และเมื่อพูดถึงเรื่องความรัก มีตำนานหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่องของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่รักกัน แต่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายไม่ยอมรับ พวกเขาพยายามหนี พยายามต่อสู้ แต่ก็ไม่ได้ผล จนกระทั่งพวกเขาได้ยินเรื่องของแพะหลวงพ่ออ่ำ พวกเขาไปหาหลวงพ่ออ่ำด้วยกัน เล่าเรื่องราวของพวกเขา หลวงพ่ออ่ำฟังอย่างตั้งใจ แล้วมอบแพะให้พวกเขาคนละตัว พร้อมกับคำแนะนำว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้มาจากการบังคับ แต่มาจากความเข้าใจ ทั้งสองต้องอดทนต่อกัน และอดทนต่อครอบครัว แพะจะช่วยเจ้า แต่เจ้าต้องแสดงให้ครอบครัวเห็นว่าเจ้ารักกันจริง พวกเขานำแพะกลับไป และเริ่มดำเนินชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น พวกเขาทำงานหนัก เก็บเงิน พิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวเห็น ทีละนิด ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเริ่มเปลี่ยนใจ เริ่มเห็นว่าความรักของพวกเขาจริงจัง ในที่สุด ครอบครัวทั้งสองยอมรับ พวกเขาได้แต่งงาน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเมื่อพวกเขามีลูก พวกเขาก็นำลูกไปขอพรจากหลวงพ่ออ่ำ เล่าเรื่องราวให้ท่านฟัง หลวงพ่ออ่ำยิ้มและบอกว่า นี่คือผลของความรักที่แท้จริง และการใช้พลังของแพะในทางที่ถูก
สำหรับคนที่ได้แพะหลวงพ่ออ่ำมา การบูชาและดูแลแพะไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องทำด้วยความศรัทธา ความเคารพ และความรับผิดชอบ หลวงพ่ออ่ำสอนไว้ว่า แพะไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่เครื่องประดับ มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าต้องดูแลอย่างดี วิธีการบูชาแพะตามคำสอนของหลวงพ่ออ่ำมีดังนี้ ข้อแรก จัดที่สักการะบูชาที่สะอาด สูงกว่าพื้น ไม่ใช่ที่ที่มีคนเดินผ่านเหยียบย่ำ ควรเป็นที่ที่เงียบสงบ มีบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้อ 2 บูชาด้วยดอกไม้สด น้ำสะอาด ธูปเทียน และอาหารคาวหวาน หลวงพ่ออ่ำสอนว่า แพะชอบกล้วย อ้อย และหญ้า ดังนั้นถ้ามีควรนำมาบูชาด้วย ข้อ 3 สวดมนต์บูชาทุกวัน แม้แต่แค่สวดพระพุทธคุณสั้นๆ หรือสวดมนต์ปกติที่เราสวดอยู่แล้ว แต่ต้องสวดด้วยใจ ไม่ใช่สวดไปเรื่อยๆ ข้อ 4 พกแพะติดตัวเมื่อออกไปทำงาน เดินทาง หรือไปในที่ที่อาจมีอันตราย แต่ไม่ควรพกไปในที่ที่ไม่สะอาด เช่นห้องน้ำ หรือที่ที่มีกิจกรรมที่ไม่ดี
ข้อ 5 อย่าให้คนอื่นจับแพะโดยไม่จำเป็น แพะเป็นของส่วนตัว มีพลังเฉพาะกับเจ้าของ ถ้าคนอื่นจับบ่อยๆ พลังอาจลดลง ข้อ 6 ถ้าแพะแตกห้ามทิ้ง ควรเก็บไว้ห่อด้วยผ้าขาว แล้วนำไปฝังใต้ต้นไม้ หรือนำไปไว้ที่วัด อย่าทิ้งลงขยะ เพราะมันเคยปกป้องเราแล้ว เราต้องให้เกียรติมัน ข้อ 7 ทำบุญสร้างกุศลเสมอ การมีแพะไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัยตลอดกาล เราต้องทำดี ช่วยคนอื่น สร้างบุญกุศล เพื่อให้พลังของแพะคงอยู่ ข้อ 8 ไม่ควรใช้แพะเพื่อทำชั่ว เช่น หลอกลวงคน ทำร้ายคน หรือทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม ถ้าทำแบบนั้น แพะจะไม่ช่วย และอาจเกิดเคราะห์กรรมกลับมาหาเราเองได้ หลวงพ่ออ่ำยังสอนให้สังเกตแพะด้วย ถ้าแพะเริ่มมีรอยแตก มีรอยดำ หรือเปลี่ยนสี อาจเป็นสัญญาณว่ามันกำลังรับเคราะห์ให้เรา ควรทำบุญ สวดมนต์มากขึ้น และระมัดระวังตัวเองให้ดี บางคนถามว่าถ้าแพะแตกแล้วไปขอแพะใหม่ได้ไหม หลวงพ่ออ่ำตอบว่าได้ แต่ต้องทำบุญใหญ่ก่อน และต้องแสดงให้เห็นว่า เจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเจ้าให้ดีขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่อาศัยแพะอย่างเดียว
นอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมพิเศษสำหรับคนที่บูชาแพะ เช่น การเลี้ยงดูแพะในวันขึ้น 15 ค่ำหรือวันแรม 15 ค่ำ โดยการจัดโต๊ะบูชาพิเศษ มีอาหารคาวหวานครบ 5 คู่ มีกล้วย อ้อย และหญ้าสด แล้วสวดมนต์บูชาอย่างจริงจัง หลวงพ่ออ่ำบอกว่า ถ้าทำพิธีนี้อย่างสม่ำเสมอ พลังของแพะจะเข้มแข็งขึ้น และจะคุ้มครองเราได้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่ไม่สามารถบูชาแพะอย่างเคร่งครัดได้ เช่น คนที่ทำงานหนัก ไม่มีเวลา หลวงพ่ออ่ำก็มีคำแนะนำว่า ไม่เป็นไร ขอเพียงเจ้ามีใจ มีศรัทธา และทำดี แพะจะเข้าใจ แพะจะช่วย แต่ถ้าเจ้ามีเวลาก็ควรทำบูชาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
หลวงพ่ออ่ำมรณภาพไปแล้ว แต่แพะของท่านยังคงมีอยู่ในมือของผู้คนมากมาย บางคนสืบทอดมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บางคนได้มาจากการบูชาครั้งในอดีต และทุกคนต่างรักษาแพะเหล่านั้นไว้อย่างดีในยุคปัจจุบัน มีพระเกจิอาจารย์บางท่านที่สืบทอดวิชาจากหลวงพ่ออ่ำและพยายามสร้างแพะต่อไป แต่พวกเขาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน นั่นคือ เขาควายฟ้าผ่า หาได้ยากมากในยุคนี้ ควายในปัจจุบันส่วนใหญ่ถูกเลี้ยงในฟาร์ม ไม่ได้ปล่อยให้อยู่ในทุ่งโล่ง และการที่ฟ้าผ่าควายโดยไม่ทำร้ายตัวมัน แต่ทำให้เขาเปลี่ยนไป มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมากๆ บางคนพยายามใช้เขาควายธรรมดามาสร้างแทน แต่พวกเขาพบว่าพลังไม่เท่ากับแพะของหลวงพ่ออ่ำ เพราะไม่มีพลังจากสวรรค์ที่มาจากฟ้าผ่า นี่ทำให้แพะหลวงพ่ออ่ำที่มีอยู่ในปัจจุบันกลายเป็นของหายากมาก ราคาแพงมาก และมีคนปลอมจำนวนมาก
ถ้าใครต้องการบูชาแพะต้องระวังให้มาก ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า แพะนั้นเป็นของแท้หรือไม่ วิธีตรวจสอบคือ ดูจากเนื้อเขา แพะของหลวงพ่ออ่ำจะมีเนื้อเขาที่ละเอียด สีดำสนิท แข็ง และมีน้ำหนัก นอกจากนี้ยังต้องมีพิมพ์ยันหรือตราของหลวงพ่ออ่ำอยู่ด้วย แต่วิธีที่ดีที่สุดคือไปขอจากวัดหนองกระบอกโดยตรง หรือจากศิษย์ของหลวงพ่ออ่ำที่น่าเชื่อถือ อย่าซื้อจากแหล่งที่ไม่รู้จัก เพราะมีโอกาสสูงที่จะได้ของปลอม สำหรับคนที่มีแพะของหลวงพ่ออ่ำอยู่แล้ว พวกเขารู้สึกโชคดีมาก และต่างรักษาแพะนั้นไว้อย่างดี หลายคนบอกว่า พวกเขารู้สึกว่า แพะเหมือนเพื่อน เหมือนผู้คุ้มครอง ที่คอยอยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอ มีเรื่องเล่าในยุคปัจจุบันที่น่าสนใจ คือเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้แพะมาจากคุณยาย เธอเก็บรักษาไว้อย่างดี แต่วันหนึ่ง เธอเกือบจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถเธอถูกรถใหญ่พุ่งชน แต่เธอรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เมื่อเธอกลับมาบ้าน เธอไปดูแพะที่เธอเก็บไว้ในห้อง และพบว่าแพะแตกเป็นสองท่อน เธอร้องไห้ เธอรู้ว่าแพะรับอุบัติเหตุแทนเธอ เธอนำชิ้นส่วนแพะไปห่อด้วยผ้าขาว แล้วนำไปฝังใต้ต้นโพที่วัด และสาบานว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีค่า เพื่อไม่ให้การสละของแพะเป็นการเปล่าประโยชน์ นี่คือตัวอย่างว่า แม้ในยุคปัจจุบัน พลังของแพะยังคงมีอยู่ ยังคงปกป้องผู้คน ยังคงเป็นเครื่องรางที่ศักดิ์สิทธิ์
แพะหลวงพ่ออ่ำเป็นมากกว่าเครื่องราง มันคือสัญลักษณ์ของการรับบาป การเสียสละ การปกป้อง และความเมตตา มันสอนเราว่าในโลกนี้มีสิ่งที่เต็มใจรับภาระของเราไว้ แต่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง เราต้องทำดี ทำบุญ สร้างกุศล ไม่ใช่แค่อาศัยพลังของเครื่องรางเพียงอย่างเดียว แพะยังสอนเราเรื่องเสน่ห์ที่แท้จริง เสน่ห์ไม่ได้มาจากรูปร่างหน้าตา แต่มาจากหัวใจ มาจากความมั่นใจ มาจากความอบอุ่นที่เรามีให้ผู้อื่น
ถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้บูชาแพะหลวงพ่ออ่ำ จงรักษามันอย่างดี จงเคารพมัน และจงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะแพะไม่ได้แค่ปกป้องคุณ มันยังเตือนคุณอีกด้วยว่า ชีวิตมีค่า และควรค่าแก่การดำเนินไปอย่างดีงาม สำหรับคืนนี้ เราจบการเล่าเรื่องของแพะ สัตว์มงคลที่ลึกลับและน่าเกรงขาม ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี มีชีวิตที่ปลอดภัย และมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้าง ราตรีสวัสดิ์